ง่ายไหมครับผมพูนครับปลา เดี๋ยวครับมันมาใกล้ๆกันเดี๋ยว ปลามันลอยผมปลามันลอย มันลอยกินนั่นตะไคร่น้ำ แป๊บนึงครับ เห็นแต่ปลาครับเมื่อกี้ พูดครับอยู่ไกลมั้ง พูดครับปลาตัวนึงโอ้ เอามาขึ้นใกล้ๆครับ มันลอยกินยาครับพูดอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ครับ อยู่ไกลพอ เริ่มล่มแล้วครับผม เรียบร้อยครับไปแล้วครับไปแล้ว ถือป่ะล่ะ มันถือนะ ผมถือครับผมถือถือครับถือ เรียบร้อยครับ ไปแล้ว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  โอ้ขอปลาผมขอผมไม่ ไว้ไปครับ ปลามันลอยครับผมปลามันลอยกิน ไอ้ตะไคร่น้ำครับโอ้เขาปลาเขาปลาผมเขาปลา พูดครับไม่ไกล แต้มสองครับผม พูดครับยังขึ้นอีกแล้วครับผม อืม โอ้ ตัวมันใส่มันกำลังงามผมมันโลกว่าครับเกือบสองโลผม มันขึ้นกินในนั่น เอา กำลังมากำลังมา โอ้ขึ้นสี่หาตัวครับผมนี่แต่แม่ไง พูดครับข้างหน้าก็มีอีกกำลังขึ้น โอ้ เสียบ ทะลุปะเนาะ ขั้นทะลุปะยังผมพูดอ่ะเออพูดอ่ะ มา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  ครับเห็นบ่ ใส่ข้างหน้าผม เสียบไล่ขางแบบนั้น โอ้ครับตัวนี้ประมาณ โอ้ครับเกือบสามโลแล้วครับตัวนี้ นี่ครับผม เกือบสามโลครับผม พูดนะตัวเป็นไงครับ พูดนะ เพิ่งครับผม เกือบสามโลครับผมพูดนะ เดี๋ยวครับขออนุญาตปลดกัน ยังมีอีกหลายตัวครับผม ยังมีอีกหลายตัวครับรออยู่ แดดกำลังดีครับ เดี๋ยวสวยมากร่ม ติดตามผมติดตามต่อไป ติดตามครับผม